สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> สิเมียบ้านแต่ที่นี่ก็มาเห็นรถเห็นจอดรถขายอึ่งเห็ดอึ่ง <laughs> อย่างนี้ เอาไว้เห็น มึงดูพี่น้องก่อนไปเห็นอึ่งอยู่ข้างทางฝนตกเขาปักธงชัยได้เนี่ยดูมัน เกิดเป็นอึ่งมันตาได้ตัวบ่พระเจ้าว่า ดูอยู่ปีกมันแหม่เบิ่งนี่ <laughs> มากินอึ่งเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยรอพี่น้องอยู่เยอรมันเห็นบ่พี่ก็ได้กินอึ่งอยู่เมืองไทยก็ได้กินอึ่งเห็นบ่ ปุ้งปิงอยู่ตัวละ25 บาทนะคะเนี่ย กินน้ำข่อยบ่อยมาก เออเอาก็อยาก รถเขาขี่ขักแต่ไม่อยาก <laughs> บ้าแซ่บพี่น้อง
ไม่ระวังแหน่ตาย้านนะ
งานนี้อย่างไอ้ตนมันน่ะ
อัน
<laughs> ไอ้ตนอึ้ง
บ่ไม้แหมไม้แหมถือไว้จั่งซั้นมันเป็นตาย้าน
แต่มันนี่ได้แสบตาเนาะ
เออ
พี่น้อง อึ้ง ที่มันต้องขี่โผมัน มันจะเป็นแมงเมาเด้จะเป็นหล่อแหล่เด้อ <laughs> ขายติดบนทางอยู่พี่น้องเอ้ยอยากบ่คือส่งไปให้ กินในฝรั่งมันเขาหักอยู่เขาแบบต้องกินตัวเอง ถ้ามีเลยหน้าเติร์แล้วเบิ่ง แต่หน้าเติร์พวกมาเฮียมันพิสตูดพวกมาฮัลโหล <laughs> เขาสอบเบิ่งคลิปแม่เนี่ย ว่า Atjima ถ้ากินยังไปแต่กี่เดือนเดี๋ยวนั้นว่ะ <laughs> แม่กินบักเขียพ่วงแต่หนึ่งแล้วว่ะ จะกินนี่อย่างไรว่าปอเอแปะมันก็เป็นตาหักดีตัวนั้น
<laughs> มะเขือพวงเหรอ
ถอยแว่นตาก็ไปเห็นหงพี่น้อง มึงดูป่ะนะ มันเหลือมันไข่มันดูมันเหลือมึงดู ไม่จะได้กินที่ข่อยบ้ามึงดูเกิดมาชาตินี้มันได้กิน เอ้ยมันอยากกินอย่างเงี้ยมันกินแต่ขนมปัง แซ่บ แม่บ้านบ้านเราเกินทาง ครับ ทำให้เป็นเด็กหน่อยมันไปไต่อึ่งเนาะ เวลาฝนตกโอ้ยไปไต่น้ำพอน้ำแม่เนี่ยมาได้อยู่เนี่ยล่ะพอได้กินอยู่เนี่ย ชิมบ่ไปชิมน้ำมาเด้อ ไม่ได้อยากแชทมากเลยส่งไปให้กิน
พัดกรอบเหรอเสียงอึ้งอะ
อ๋อใช่
เสียงสลังก็เนาะหรือขาวอะ
มึงเนี่ย เขาเสียบลังอยู่ปีกเนี่ย <laughs> เกิดไปดึงแต่ละตัวนี้เรามึงเนี่ยสู
ขอเบิ่งไข่จักโตแหน่
ใคร
บิไข่มาให้เบิ่งแหน่อยากเบิ่ง
มึงใครบอก
เออ
ใครบอก ตัวละ25 บาท ลูกแม่เฮ็ด
นั่นบ่ได้กินดอก
โอ้ร้อนร้อนจริง ต้มให้ใบมะขามอ่อน รสชาติ ตัวเดียวก็อิ่มแล้วพี่น้องมันง่ายมันกุ้งหนังท้องกุ้ง โอ้ยแล้วตัวนี้จะว่าบาปกันเด้อขอยอยากเจ้า กัดกัน <laughs> จะโลแข็งไป
ตรงกระดูกสันหลังบ่เป็นตากินดอกมันแข็ง
แท้ เนี่ย ฝนก็สิตกคือมันทางพุ่น มันได้พูดสิฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย เห็นว่าเทศกาลเขาก็ได้เมียบ้านเขาบ่ได้นั่งโศกเศร้าก็อยู่เยอรมันเด้พี่น้อง เป็น เกิดบัดซาดบ่ได้มาอยู่เมืองไทย อยากไปไสเขาก็ได้ไป โควิดโอ๊ยเด้อแมงเม่าตัวนี้ นี่แหละเขาว่าขี้โผมันกินแมงเม่าไว้อีหลีเด้ แซ่บ ไข่ แค่ อ้ายหันหน้าเข้าบ้านแล้วบัดทีนี้ ก็สิพาไปเบิ่งบ้านวังแสงเด้อพี่น้องป้องไป โอ้ยลงทางบ้านข่อยพุ่นเอาอันนี้คือไข่เติบอยู่ก็ว่าหันอยู่เนาะว่าหันเนาะบ่ได้ถ่าย <laughs> ลืมข้าว มึงดูพุ่นน่ะ
อันนี้ยังเป็นตะแลนก็อยู่
อันนี้เป็นตาแลนอยู่ว่ามันเป็นคอนกรีตเนาะว่าหันมันเป็นนั่น ลาดยางมะตอยแต่ว่ามาตอยนิดหน่อยมีแต่ทราย ให้เข้าสู่โหมดบ้านค่อยแล้วเด้อตอนนี้ กลับบ้านเกิดนะคะเจ๊เลียมสาวไทยในเยอรมันกลับบ้านเกิดนะคะ
นี่เส้นนี้มันเป็นตะแลน นี่ตัดตรง
มันนี่กระทั่งดีเนี่ยระว่างแยกวันน้องเต้านี่มัน
ไปฮอดบ้าน น้องเต้าเนี่ย
นี่มันโอ
นี่มันเป็นตะแลน
้ยนี่พี่น้องเอ้ยเข้าบ้านก่อนแล้วโรงเรียนบ้านวังแสงนะคะประมาณเท่าใดเข้าไปจักโล3
2 โลกว่า
2 โลกว่าฮอดบ้านแล้วพี่น้อง โอเค เป็นโคกเป็นป่าที่เขาอยู่ในป่าดีเนี่ยเห็นบ่สมัยเขาเป็นสาวเขาบอกฟังว่าตะกี้ ไปใดผมในตลาดก่อนสิมีงาน10 บาทแขนรถโดยสารกลับมาหัวหยุ่งปันนี่ยังเป็นเป็ดเป็นนกเป็ดเทพ <laughs> หัวหยุ่งว่าขี้ดินหินแห่ที่ตะกี้ขี้ดินแดง <laughs> นี่แหละป้าเลี้ยงงัวข่อยเด้ตะกี้เห็นบ่พี่ เบ้ยเลี้ยงคำนากิ่งนี่ตะกี้ตะกิ่งเลี้ยงท่าข้ามบอลตะกี้ไปพอกันท่าข้ามบอลพุ่น
นี่หน้าข้างบน
เอออันเกี่ยวเขาแล้วมันว่าบัดที่นี่ ต่อเฟียงเนาะโอ้ยเลี้ยงกับปล่อยง่วงก็อยู่ดีเนาะเกี่ยวเขาไม่ไหม้สิโอ้ย ไปนอนคุยกันนั่งคุยกันที่เถียงนามันปุ๊บพุ่นแล้วตะกี้ห่อเขาก็ไปแดกไปกินแล้วน้ำตาลปี๊บได้เป็นของหวานตะกี้ <laughs> 2 บาท ดีใจละเด้ เบ้ย
แม่ไม่ใส่หมวกอ่ะ อ้าวหมวกแม่เอามานี่ ป้าขึ้นหน้านะแม่มีอีกอันแม่ซื้อมาแม่เอามาอยู่ บ่แมนหมองนันได้น่ะ
เขาติดดันไปเขาติดดันไปเขาติดันลงไป
อ๋อเขาติดันเหรออ๋อเขาจะดันเขาจะดัน เออ
เบรกอันนี้มันไม่ดีเลยเดี๋ยวมันจะลงไปโน่นไง
อ๋อโอเค
หนังรถแบบแล่นไปแล่นมาไปสวนทางกันพอดี
บ่เหลียวหอดเห็น
เขาไม่เลี้ยวก่อนเห็น ไปยังไง จังหวัดที่เขา อะไรเอาว่าแลนแลนทั้งคนรถ ลบ
อัปเดตแต่เช้าเลยวันนี้ ลุยต่อลุยต่อเดี๋ยวให้แล้ว ให้แล้วให้แล้วให้เสร็จเลย เสร็จเลย ลุยต่อลุยต่อ ให้มาเด็ดแต่สดๆเพราะคนเป็นพ่อ